ผม ไร่ตามฝันเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้มาอัปเดต โคกหนองนา วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ไม่ได้ลงนานครับวันนี้มาทางนี้เลยครับ อัปเดต โคกหนองนาของเราครับผม ไร่ตามฝันเกษตรอินทรีย์ครับ นี่นะฮะอันนี้ก็พืชผักสวนครัวครับ รั้วกินได้ครับ ครับ ใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ เด็ดนะครับ นี้ปลูกไม่ใช้สารพิษนะครับ ไม่ฉีดยาครับผม ตามธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ ครับอ้อมมาเลย นี่โคกหนองนา นี่นะครับนี่เลย นะอันนี้เป็นบวบนะครับ บวบหวาน ติดโคกหนองนาครับผม ไม่ได้ลงนานครับ ครับผม เฮ้ยมาเลยครับมาเลย ครับ ครับนี่ครับ นี่ก็ ข้าวโพดครับผมข้าวโพดหวานครับ นะบวบข้างหลังครับ ฝนกำลังจะตกเลยครับนะครับ อัปเดต ข้างหน้าเลยครับมะฮุ่งครับ ก็ ลูกหลานครับวันอาทิตย์หยุด นี่นะฮะ พืชผักสวนครัว พริกครับผมพริกอาจจะไม่งามครับช่วงหน้าฝนไฟก็เปิดนะ บอกหงครับผมบอกหง ด้านนี้นะครับ บอกหงแค่นี้ก็ เหลือกินแล้วครับ มะละกอดกๆครับ เก็บทำบุญได้ เล็กน้อย ครับ อัปเดตโคกหนองนาครับผมไม่ได้อัปเดตนาน นี่ฮะ นี่ก็ งอกเองครับผมเกิดเองครับตามที่ปุ๋ยมาปลูกแล้วก็ ในมันร่วงครับให้มันนานร่วงนี่ครับฝั่งนี้ก็ อ้อยคั้นน้ำครับสุพรรณห้าศูนย์ นี่ก็ได้การแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้คั้นขายครับผม นะครับวันอาทิตย์ครับวันปาร์ตี้กันครับวันอาทิตย์ มาชมรมโคกหนองนาครับ พี่น้องมารวมกัน นี่นะฮะบรรยากาศของเรา กล้วย กล้วยก็ออกเครือเยอะครับ ทางด้านนี้นะครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วให้มันแล้วมันก็
โอ้
แล้วมันก็ไปถมเหมือนเดิม
ครับผมครับผมนี่ครับบรรยากาศครับ พี่น้องป้องปลายครับผม
โอ้โห
วันอาทิตย์ครับผม
ไม่กล้องด้วย
อ่า ครับวันอาทิตย์ครับ
พี่นัดพบวันอาทิตย์เหรอ
อ่าวันอาทิตย์ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้
อาทิตย์หันษา เอาไว้อันนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวควันหาไม่เห็น
นะ
เออ
โอ้
ไปลืม
อันนี้เราก็
น้ำยาอะไรอยู่
กล้วยหอมด้วยเป็นสัตว์กล้วยหอมด้วย กล้วยหอมเยอะครับกำลังออกครับ ตรงนู้น เห็นไหม กล้วยหอมทองครับ
เดี๋ยวจะไปดักปลานะคะ
เออ
จะไปตักเตียงก่อน
นะครับ อันนี้เลยครับอันนี้ก็ บ่อปลาครับผม
เอามาดักไฟปี
มีหลายพันครับหลายอย่างเลยครับ ปลา มาแล้วครับมาทางด้านนี้
บ้องกล้วยเนี่ยออกคือเครือเอาหลุดกล้วย
อันนี้นะครับ โคกหนองนา ครับดอกแคนะฮะ กินไม่หมดครับดอกแค กินไม่หมดกินไม่หมดครับ ต้นไผ่อะไรแล้วก็มีเยอะ นี่ครับปลา มาไปถ่ายปลาหน่อยครับ ด้านนี้เลยครับผม ด้านนี้เลย นี่ก็มีปลาดุกปลา ปลาหมอเทศครับปลาหมอยักษ์ นะครับผม ด้านนี้เลยครับ มีเยอะครับ มาอีกนะครับนี่ก็ นาดำครับผมนาดำ มีแค่นี้ครับนาดำ ครับอันนี้นาดำนะฮะตัวนี้ ฝั่งนี้หวานครับผม นาหวานครับ แต่มีโซลาร์เซลล์เติมน้ำครับไม่ต้องกลัว เรื่องน้ำหมด นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโคกหนองนา โคกหนองนาทางด้านนู้นครับเราไปดูโคกหนองนา ครับ ครับมาหุงหุงพันเตี้ยครับผม เตี้ยเตี้ย มะม่วงก็ ออกดอกแล้ว นะครับ ด้านนี้เลยครับ เขตโคกหนองนาของเรานะครับ ภาพเก็บภาพ หลายเดือนแล้วไม่ได้ลงครับผม ด้านนี้นะครับ นี่ก็ข้าวโพดนะฮะปลูกแซมไปเลยครับ นี่โครงการโคกหนองนาเราได้สามเดือน เดือนพฤษภา ขุดโคกหนองนาครับ เริ่มปลูกได้สองสามเดือนนะสองเดือน นี่นะฮะ สองฝั่งทางครับมี ข้าวโพดมี นี่ก็ บะอือก็ปลูกแซมไปเลยนะครับ ฟักทอง ปลา ครับโคกหนองนา นี่ก็เป็น ไอ้ ธิดาพันธุ์กิมจูครับผม ฝรั่งกิมจู ครับกล้วยไข่ ปลูกแซมเลยครับปลูก ตะคงตะไคร้ปลูกใส่กันเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ งดงามถึงอ้อยคั้นน้ำก็ปลูกไปเลยครับ ด้วยกันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอันนึงยุบอันนึงก็เกิดครับ นะครับนามีแค่นี้ครับ ทำแค่นี้ก็ ไม่บอกกินนะครับ ครับผมนี่ครับ ด้านนี้เลย นี่ครับบักอือครับ ปลูกแซมกันไปเลยครับ อันนี้ก็ผักขาครับผม นะครับ โคกหนองนา นี่ฮะ ในนี้ก็จะเป็น กล้วยด้วย เป็นมีบวบมีแตงกวาครับผมกำลังเกิดครับ ปลูกเลยครับอันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ครับ นี่ก็คลองไส้ไก่ครับคลองไส้ไก่ทางนั้นเลยนะครับ
โอ้ดูเหมือนว่าต้นไม้คุณจะเริ่มเหี่ยวแห้งแล้วครับ
คลองไส้ไก่นะครับ ด้านนี้เลยครับ ครับบ่อน้ำบ่อแรกของโคกหนองนาครับ แต่ว่าเป็น น้ำ อาจจะเสียนิดหน่อยครับผมเลี้ยงปลาครับผม ครับคุณไปข้าวครับคุณดูน้ำสิครับ สุดยอดมากเลยครับ
ไม่น่าเล่นเลย
น่าเล่นไหมครับ
ไม่เลย
โอ้โหไม่น่าเล่นเลยใช่ไหมครับ
แต่ตอนนั้น สีน่าเล่นมาก
ครับผม เอาแล้วครับ หมอ
แต่วันนี้จะมาเล่นน้ำตรงนั้นแหละ
ครับ อันนี้แตงไทยครับผม
แต่วันนี้ไม่มีซูชิก็เลยต้องเล่นตุนตื่นตื่น
โอ้เล่นตื้นๆวันนี้จะมาเล่นน้ำด้วยนะครับลูกหลานครับผม หลานน้อยสองคนครับ
โอ้ฉันเอาแตงโมได้เลย
ครับผม
ว้าย
โอ้โห ด้านนี้เลยครับอันนี้โคกหนองนา เพิ่งเริ่มครับสองเดือนกว่าครับ
แตงโม
โคกหนองนาโคกหนองนา
อ๋อแตงไทย
ครับทำแพแล้วก็ปลูกกล้วยเลยนะครับ แซมต้นไม้ ก็จะมีไม้ผลไอ้ไม้ป่าทางด้านนี้นะครับ
วันนานแล้วหนูจะเรียก
อันนี้ก็ไม้ผล อันนี้ก็มีมะม่วงทุเรียน
ไม่ชื่อแบบนั้นสิ
ต้น ขนุนครับ มะมี่ครับ เนี่ยทางด้านนี้นะครับ มีสะพานนิดหน่อยครับผม สะพานไม้ไผ่นะคุณไปข้าวครับ
ได้เดินได้
ครับ
เดินได้
นี่เลย ทางด้านนี้เลยครับ
เดินมา
นี่ก็คลองไส้ไก่นะครับเดินดีๆนะครับคนถ่ายก็เดินดีๆนะครับ นี่นะครับ
โอ้โหน้ำสีนั้นลึกมากเลย
ด้านนี้เลยครับ
แต่มันดูจับจับเปลี่ยนมาแล้ว
นี่ก็ต้น มีเงาะครับ เงาะก็มีครับ
แม่จ๋า
ไม้ป่าก็มีไม้ป่าก็
น้ำมันไม่ได้ดู
ต้นยางนา
แล้วนะ
ต้นไม้ ยางนาก็มีครับ
สีฟ้าฟ้า
ปลูกสับกันเลยครับนี่แตงครับ ถ่ายแตงไทยด้วย ปลูกไว้ตามเนินเลยครับแตงไทย ยังไงก็ได้กินครับ ช่วงนี้
เป็นรูปหัวใจ
นี่นะฮะ นี่บ่อที่สองครับไม่ไม่เลี้ยงปลาครับไว้เล่นน้ำ
อุ้ยน้ำไปเล่นอยู่ใจ
นี่ครับ ด้านนี้เลย
นี่ไงหัวใจเหมือนนั้นเนี่ย
มีรูปหัวใจด้วย นี่นะครับยางนาก็ปลูกแซมเลยครับ ยางนาแล้วก็ปลูกคะกันไปเลย ด้านนี้เลยครับ ด้านหลังนี่เป็นไม้ป่า ผสมกล้วยครับกล้วยก็ปลูกแซมไปได้เลยครับ ด้านนี้ ยางนาต้นเงาะ ผลไม้ก็มี ปลูกไปเลยครับปลูกไปเลย
จะเล่นแล้วนะเล่นเล่นก็ได้เปลี่ยน
นี่นะครับ บ่อสระสระน้ำครับผมสระว่ายน้ำ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนไปเปลี่ยนชุดจะมาก่อน
เด็กๆครับ นี่นะครับเด็กๆนะก็จะมาเล่นน้ำครับผม
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
จะไปเปลี่ยนชุดแล้วครับ
ไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำ
ก็ มาเลยด้านนี้เลยครับ ทางด้านหลังแล้วก็เป็นไม้ป่าขี้เหล็กครับ ขี้เหล็กก็ปลูกแซม ไม้ประดู่ ไม้ยางนาไม้แดงมีหมดครับ นี่นะฮะฝั่งนี้ก็ไม้พยุงครับ นี่ไม้ป่าไม้พยุง ครับปลูกแซมนะครับนี่ก็ไม้ยางนาไม้แดง นี่ครับไม้ป่าครับ ไผ่แล้วก็ปลูกไปเลยครับไผ่ทางด้านนี้ครับ นี่มีคลองไส้ไก่ครับ ปลูกไผ่ได้เลย นี่ครับปลูกได้เลยครับ นี่ครับไม้ป่าแล้วก็ปลูกเป็นแถวไว้ครับ ด้านนี้ครับไม้ป่า ครับ ก็เดินดีๆนะครับมาตรงนี้เลย นี่นะครับ ครับปลูกกล้วยปลูกแนวนี้นะครับ ปลูกกล้วยสลับไม้ป่าเลยครับ มีไม้สักนะครับ ไม้สัก นี่ นะครับต้นไม้สักปลูกได้สองเดือนนะครับตัวนี้ ปลูกได้สองเดือนครับตัวนี้ โคกหนองนาได้สองเดือนกว่าครับโคกหนองนา นี่นะครับโคกหนองนาเราไม้สักแล้วก็เริ่มโตครับผม ปลูกไม้สักผสมกล้วยไปเลยครับ กล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ นี่นะฮะ ด้านนี้เลยด้านนี้ ไม่ได้อัปเดตนานเลยครับ นี้ก็มาอัปเดตโคกหนองนา โคกหนองนาโมเดล นี่นะครับ สวยงามครับผมคลองไส้ไก่ของเราครับ เป็นรูปตัวอะไรครับ ไส้ไก่ น้ำยังไม่เยอะครับฝนยังไม่ค่อยดี วันนี้ก็มาอัปเดต ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นี่ไร่ตามฝันเกษตรอินทรีย์ครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับตามไปด้วยครับสวัสดีครับผม
กินแล้ว
เอาได้อีกแล้ว
โอ๊ยปลาตก ได้ปลาแล้ว
โอ้โห
เอาถอยถอย
นี่ครับ โคกหนองนาโมเดล
ปลาหายเหรอ
ความสุขของเด็ก
ปลาดาวหายเหรอ
ๆนะครับ วันอาทิตย์ วันรวมญาติครับผม ฟ้าใสกับใบข้าว โอ้ ใบข้าวครับ โอ้วิ่งไกลพร้อมนะ โอ้โห
หนึ่ง
สอง สามเออ นี่นะครับ วิวสวยวิวสวย
กระโดดข้าม
สองสาวที่สเกิร์ต นี่ครับ สวยงามมาก นี่นะครับ
สอง
<laughs>
โดนหลอก
เดินหลอก
จะโดนหลอก
โอ้
หมุนด้วย ขอหมุนเหรอ ใช่ อาจารย์ขอหมุน นี่คือคุณครูสอนของหนูนะ
นี่นะครับ วันอาทิตย์สุขสำราญ เออใบข้าว
โอ้โห อาจารย์ อาจารย์
เริ่มหนาวแล้ว